น่ะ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 มันอย่างนั้นอ่ะตัวเองก็ยังตั้งไข่กันไม่แข็งไม่อะไรเออ เดินก็ยังไม่ได้
เดินได้สองก้าวแล้วนะเออหาว่าเดินไม่ได้
แค่แค่สองเก้า
หาว่าเดินไม่ได้
มันเก่ง
เดินได้สองก้าวแล้ว
โอ้
สองสามก้าวแล้ว
โอ้เดี๋ยวจะ ป้อนข้าวจะเบียร์จะป้อนยังไงมัน
เอามือซ้ายป้อนสิ เออ ไม่ถนัด <laughs> ป้อนไม่ถนัด
อ่ะอ่ะเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
อยู่เฉยๆกินข้าวไม่ได้เหรอนะฮะ
เป็นลิง
ระวังไปขวานะขวา อยู่เฉยๆอ่ะเดินไหมเดินโชว์เลยเดิน เดินโชว์เลยเดินโชว์เลยเดินโชว์ สุดทางอ่ะสุดทางเดินกลับ
มากินข้าวมา
เดินกลับเออ
กินข้าวต่อมา
สุดทางเดินกลับ อ่านั่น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 
เออเออ เก่งจังเลยโอ้ย เก่งจังเลย เดินได้แล้ว
Turn right.
ได้ขวบหนึ่งพอดี อืม
มันจะตำหน้าตัวเองน่ะเออ
อืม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 
เออไปเย้ยไปเย้ย เออไปเย้ย
กินข้าวเดี๋ยวจะดีบมือ
เดี๋ยวมันจะหนีบนิ้วนะ
โอ้ย ผู้หญิงกับผู้ชายนี่มันต่างกันจริงๆวะเนาะ เอา
มันจะหนีบนิ้วกล้าไหมเนี่ยฮะ มันจะหนีบนิ้วหนูไหม